น่ารักขนาดนี้ ใน Shopee ไม่มีขายนะ
มีใจก็เฝ้า
มึง มึงว่าผู้หญิงเราเนี่ยขี้เหร่สุดตอนไหนวะ ไม่รู้ว่ะ เพราะตั้งแต่เกิดมาก็สวยมาโดยตลอด ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
เอามาเล่นกันมันจะยากแค่ไหน กอไก่ จังหวัดกอไก่แล้ววะ กาญจนบุรี สัตว์ สัตว์กอไก่อีก ก็ไก่ดิกุ๊ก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 ง่ายคนดัง มอม้า ใครวะ มินชลิดา ผลไม้ชอช้าง ผลไม้ชอช้าง อะไรวะเนี่ย ชมพู่ อาหาร ลอลิง อะไรวะ ลอลิง ลาบก้อย อาชีพ ลอลิง มีอะไรเนี่ยแต่ลอลิง อาชีพอะไรวะลอลิง ล้างจานเอา นึกไม่ออก
เออเราคบกันมาก็สักพักกันเนอะ
ใช่ค่ะ
ขอเขาแบบพูดอะไรแบบคอมเมนต์อะไรตรงๆได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มึงไม่สวยอะ คืออย่างมึงต้องพึ่ง Photoshop มึงต้องพึ่งแอปมึงไปโหลดมานะสามร้อยหกสิบองศาอะไรมึงก็โหลดมาถ่ายเลยอันนี้สมมติคนไม่รู้จักนะมึงดำอ่ะ ขามึงใหญ่ด้วยแล้วมึงก็อ้วนอันนี้กูคือไม่ได้บูลลี่นะแต่ว่ากูพูดตรงๆมึงต้องพึ่ง Photoshop ค่ะประมาณนี้คือถ้าเกิดเป็นคนไม่รู้จัก